มาฝึกออกเสียงคำกริยาที่เติม ed กันต่อนะครับคำที่หลายคนสับสนและไม่มั่นใจว่าแต่ละคำเนี่ยมันอ่านยังไงกันแน่นะครับ วิธีจำง่ายๆนะครับ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ออกเสียง it นะครับ กลุ่มที่ 2 ออกเสียงอึนะครับ ไม่ใช่คำไม่ดีนะครับ it กับอึนะครับ กลุ่มแรกมีแค่ 2 คำนะครับ ก็คือ ted นะครับ เช่น texted texted เป็นเสียง it เห็นไหมครับ tid texted อีกคำหนึ่งก็คือ ded นะครับ added added มีแค่นี้เองนะครับ ted กับ ded นะครับที่ออกเสียง it นะครับ texted added นะครับ ส่วนคำไหนออกเสียงว่าอือครับ ก็คือคำที่เหลือทั้งหมดที่ไม่ใช่ tid กับ did นะครับ ออกเสียงเป็นอึทั้งหมดนะครับ เช่นคำว่า walked walked tried ไม่ใช่ walk it นะครับ try it ไม่ใช่นะครับ ไม่มี it นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ tid กับ did นะครับ ต้องเป็นเสียงสระอึนะครับ walked tried โอเคนะครับ และคลิปนี้จะมาโฟกัสที่กลุ่มที่ 2 นะครับ ผมคัดมา 46 คำที่ออกเสียงอึนะครับ ที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ จะมีคำไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกกันเลยครับ คำแรกคือคำว่า worked แต่เป็นเทคนิคนะครับ เวลาพูดในประโยคเนี่ย จะไม่เน้นเสียงถึนะครับ ไม่ใช่ work ถึไม่ใช่ภาษาเกาหลีนะครับ เราจะไม่ถึนะครับ มันจะเป็นเสียงเบาๆในคอนะครับ worked อย่างนี้นะครับ worked เป็นถึเบาๆนะครับ worked worked ถ้าเกิดบางทีพูดในประโยคเนี่ย เสียงถึเนี่ยอาจจะแทบไม่ได้ยิน หรือบางทีอาจจะไม่ออกเสียงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าภาษาพูดเนี่ยเขาจะเอาวิธีที่มันพูดง่ายๆนะครับ ก็เลยตัดเสียงถึออกไปนะครับเหลือแค่ work ธรรมดาแบบนี้ หรือบางทีอาจจะไปรวบเสียงกับคำอื่น ก็อาจจะกลายเป็นเสียงอื่นไปเลยนะครับ ไม่ใช่เสียงถึก็เป็นไปได้นะครับจำไว้ว่าครับว่าภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ภาษาไทยคำว่าเขาใช่ไหมครับ เขามาแล้วภาษาพูดเป็นไงครับ ก็ต้องพูดว่าเขามาแล้วใช่ไหม หรือว่าฉันรักเธอ เวลาพูดเป็นไงครับ ฉันรักเธอถูกไหมครับ เราจะไม่พูดว่าฉันหรือเขานะฮะ มันเป็นภาษาเขียนนะครับ เหมือนกัน ภาษาพูดกับภาษาเขียนของภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆดังนั้น ถ้าอยากพูดเก่ง อยากพูดคล่อง ต้องฝึกพูดบ่อยๆนะครับ อย่างคำนี้คือ worked แปลว่าทำงานนะครับ ตัวอย่างเช่น I worked until midnight. I worked until midnight. ฉันทำงานจนถึงเที่ยงคืน อย่างตัวอย่างนี้นะครับ มีการเชื่อมเสียงเห็นไหมครับ I worked on I worked on I worked until midnight. I worked until midnight. ถ้าเกิดพูดช้าๆ ก็จะเป็น I worked until midnight แต่เวลาพูดเป็นประโยคเนี่ยจะกลายเป็น I worked until midnight. I worked until midnight แบบนี้นะครับ ต่อมาคำว่า talked Talked คือพูดคุยนะครับ ไม่ใช่ talk to นะจะจำไว้นะครับ ไม่ใช่เกาหลีนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือเบาๆนะ talked ตัวอย่างเช่น They talked about me behind my back. They talked about me behind my back. พวกเขาพูดถึงฉันลับหลังนะครับ หรือว่าพวกเขานินทาฉันลับหลังนั่นเองนะครับ They talked about ตรงนี้ก็กลายเป็นเชื่อมเสียงนะครับ They talked about. They talked about me behind my back. They talked about me behind my back. ต่อมาครับ walked walked ก็คือเดินนะครับ ไม่ walk it นะจำไว้คลิปนี้ทั้งหมดเป็นเสียงอึนะครับ walked walked แปลว่าเดินนะครับ เช่น He walked me home. He walked me home. He walked me home หรือว่า he walked me home ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดพูดเร็วๆเนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวผิดขนาดนั้นนะครับ พูดไปเลย He walked me home. เขาเดินมาส่งฉันที่บ้านนะครับ He walked me home. He walked me home. ต่อมาครับ liked liked ไม่ใช่ liked นะครับ มันทำไมถึงไม่มีเสียง k เพราะว่ามันออกเสียงยากครับ ก็เลยให้เหลือแค่ light light เหมือนแสงไฟนะครับ light มี 2 ความหมายนะครับ แปลว่าชอบ หรือแปลว่ากด like นะครับ เช่น I like the food there. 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 ตรงนี้นะครับ เสียง t มันไปเชื่อมกับเสียง the นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดคำ ed ติดกับ the เนี่ย มันจะถูกกลืนไปเลยนะครับ จะกลายเป็น I like the food there. ฉันชอบอาหารที่นั่นนะ I like the food there. อีกความหมายหนึ่งคือ He liked my story on Insta. He liked my story on Insta. เขากดไลค์ story ของฉันใน IG นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ Instagram เนี่ย เวลาย่อจะไม่พูดว่า IG นะครับ อันนี้คนไทยนะ เขาจะย่อว่า Insta Insta นะครับ Insta ก็คือ Instagram นะครับ He liked my story on Insta. ต่อมาครับ asked asked เหมือนเดิมไม่ออกเสียง K เพราะมันพูดยากครับ แค่นี้เอง ถามนะครับ แปลว่าถามนะครับ asked asked ตัวอย่างเช่น He asked the question in the meeting. He asked the question in the meeting เชื่อมเสียงนะครับ He asked the He asked the He asked the question in the meeting. เขาถามคำถามหรือว่าเขาตั้งคำถามในที่ประชุมนะครับ He asked the question in the meeting. ต่อมาครับทำอาหารคือ cooked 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 นะครับ แปลว่าทำอาหารก็ได้ แปลว่าอาหารสุกก็ได้นะครับ หรือแปลว่าซวยแล้วนะครับ อันนี้เป็นสแลงนะครับ ตัวอย่างเช่น Mom cooked dinner for us. Mom cooked dinner for us. ถ้าเกิดพูดช้าๆนะครับ ก็จะเป็น Mom cooked dinner for us. ถ้าเกิดพูดเป็นประโยคก็คือ Mom cooked dinner for us. เสียงมันจะกลืนเห็นไหมครับ D กับ D เนี่ยก็กลายเป็น Mom cooked dinner for us. แม่ทำอาหารเย็นให้พวกเรานะครับ คำนี้แปลว่าสุกครับ The steak was cooked perfectly.
The steak was cooked perfectly. สเต็กชิ้นนี้สุกกำลังดีนะครับ สุกแบบ perfect นะ The steak was cooked perfectly. คำนี้เป็นสแลงแปลว่าซวยนะครับ I forgot to send the email. I'm cooked. I forgot to send the email. I'm cooked. ฉันลืมส่งอีเมลอ่ะ งานเข้าแล้วนะครับ หรือว่าซวยแล้วนะครับ I forgot to send the email. I'm cooked. คำต่อมาครับ ไม่ใช่ stop เป็ดนะครับ ไม่มีเป็ดตรงนี้นะครับ ทั้งหมดในคลิปนี้เป็นเสียงอึนะครับ stopped stopped ไม่มีเป็ดจำไว้นะครับ stopped stopped แปลว่าหยุดหรือแปลว่าแวะก็ได้นะครับ เช่น It finally stopped raining. It finally stopped raining. ในที่สุดฝนก็หยุดตกสักทีนะครับ It finally stopped raining. It finally stopped raining. ส่วนอันนี้แปลว่าแวะนะครับ stop by ก็คือ I stopped by 7-Eleven on my way home. ฉันแวะเซเว่นระหว่างทางกลับบ้านนะครับคำว่า 7-Eleven นะครับ ไม่ใช่ elephant นะ อันนั้นแปลว่าช้างนะครับ 11 เนี่ย เน้นที่พยางค์นี้นะครับ eleven eleven 7 eleven นะครับ I stopped by 7-Eleven on my way home แบบนี้นะครับ ต่อมาครับ helped ไม่ใช่เป็ดนะ helped helped แปลว่าช่วยนะครับ helped เช่น He helped me carry the bags. He helped me carry the bags. เขาช่วยฉัน หรือว่าเขาช่วยผมถือกระเป๋านะครับ He helped me carry the bags. ต่อมาครับ jumped ก็ไม่เป็ดเหมือนกัน คลิปนี้ไม่มีเป็ดนะครับ jumped jumped แปลว่ากระโดดนะครับ เช่น The cat jumped on the table. The cat jumped on the table. มีการเชื่อมเสียงนะครับ jumped on jumped on นะครับ The cat jumped on the table. แมวกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะนะครับ The cat jumped on the table. ต่อมาครับ washed washed แปลว่าล้างหรือแปลว่าซักนะครับ washed washed เช่น Have you washed your hands? Have you washed your hands? ล้างมือหรือยังจ๊ะ อันนี้ก็เป็นคำพูดที่แม่และเมียชอบถามเรานะครับ Have you washed your hands? Have you washed your hands? อีกความหมายแปลว่าซักนะครับ I washed and ironed my shirts. I washed and ironed my shirts. คำว่ารีดผ้าก็คือ iron นะครับ อันนี้แถมให้นะครับ iron iron นะครับ ironed washed ironed ก็คือซักและรีดเสื้อเชิ้ตแล้วนะครับ I washed and ironed my shirts. คำต่อมาคือ missed missed ไม่ใช่ missed นะครับ missed missed แปลว่าคิดถึงหรือแปลว่าพลาดนะครับ เช่น I missed you so much. I missed you so much. มีการเชื่อมเสียง d กับ y นะครับ เป็น you นะครับ I missed you so much. ผมคิดถึงคุณมากเลยนะครับ I missed you so much. อีกคำหนึ่งแปลว่าพลาดนะครับ Sorry, I missed your call. Sorry, I missed your call. โทษทีนะไม่รับสายของคุณหรือว่าพลาดสายของคุณไปนะครับ Sorry, I missed your call. Sorry, I missed your call.
ต่อมาครับคำว่าจูบคือ kissed kissed นะครับ kissed จูบนะครับ เช่น she kissed her baby. She kissed her baby. She kissed her baby เชื่อมเสียงนะครับ She kissed her, kissed her นะครับ kissed her baby เธอจูบลูกน้อยของเธอนะครับ She kissed her baby. ต่อมาคำว่าซ่อมคือ fixed fixed นะครับ fixed เช่น Dad fixed the car. Dad fixed the car จำไว้นะครับ ถ้าเกิด ed ติดกับ the เนี่ย จะถูกกลืนนะครับ จะกลายเป็น Dad fixed the car ไปเลยนะครับ ไม่ต้อง fixed the car มันซ้ำกันนะครับ Dad fixed the car เนี่ยมันจะซ้ำจะกลายเป็น Dad fixed the car. Dad fixed the car พ่อซ่อมรถแล้วนะครับ Dad fixed the car. ต่อมาครับ finished เน้นพยางค์หลังนะครับ finished finished แปลว่าเสร็จนะครับ finished finished เช่น I finished my report. I finished my report. ฉันทำรายงานเสร็จแล้วนะครับ I finished my report. ต่อมาคำว่า parked นะครับ แปลว่าจอดรถนะครับ parked parked เช่น He parked in a no parking zone. He parked in a no parking zone. เขาจอดรถในเขตที่ห้ามจอดนะครับ He parked in เชื่อมเสียงนะครับ He parked in a no parking zone. เขาจอดในที่ห้ามจอดนะครับ ต่อมา baked ไม่เก็ตนะครับ ไม่เก็ตไม่กิดนะครับ baked baked แปลว่าอบนะครับ อบข้าว อบขนม อบเค้กนะครับ เช่น Mom baked a cake for my birthday. Mom baked a cake for my birthday. เชื่อมเสียงนะครับ Mom baked a cake for my birthday. แม่อบเค้กให้ในวันเกิดของฉันนะครับ Mom baked a cake for my birthday. คำต่อมาคือคำว่า crossed นะครับ crossed crossed แปลว่าข้ามถนนก็ได้นะครับ แปลว่ากากบาท หรือแปลสแลงนะครับ แปลว่าล้ำเส้นก็ได้นะครับ เช่น I just crossed the street. I just crossed the street. ฉันเพิ่งข้ามถนนมาเนี่ยนะครับ I just crossed the street. อีกความหมายหนึ่งคือ I crossed his name off the list. I crossed his name off the list. ฉันกาชื่อเขาออกจากรายชื่อนะครับ กาชื่อออกก็คือ crossed off นะครับ Cross his name off the list. ต่อมาครับคำนี้แปลว่าล้ำเส้นนะครับ You crossed me, now you have to pay. You crossed me, now you have to pay. แกกล้าลองดีกับฉัน หรือว่าแกกล้ามาล้ำเส้นฉัน ตอนนี้แกต้องชดใช้นะครับ เป็นคำพูดในหนังนะ You crossed me, now you have to pay. ต่อมาครับ dressed dressed แปลว่าแต่งตัวนะครับ dressed เช่น The mother dressed her baby.
The mother dressed her baby. แม่แต่งตัวให้กับลูกน้อยนะครับ The mother dressed her baby. ต่อมาครับ I got dressed in 5 minutes. I got dressed in 5 minutes. ฉันแต่งตัวเสร็จภายใน 5 นาทีนะครับ อันนี้ผู้ชายสามารถทำได้นะครับ 5 นาทีนี่ถือว่านานนะ I got dressed in 5 minutes. I got dressed in 5 minutes. หรือว่าอันนี้ครับ Go get dressed เป็นคำสั่งที่แม่ชอบสั่งลูกนะครับ ไปแต่งตัวได้แล้วนะครับ Go get dressed. Go get dressed. Go get dressed. ต่อมาครับคำว่า booked แปลว่าจองนะครับ จองห้องพักจองเครื่องบินจองโรงแรมนะครับ จองโต๊ะใช้ booked booked นะครับ เช่น I booked the flight to Japan. I booked the flight to Japan. ฉันจองตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่นแล้วนะครับ I booked the flight to Japan. หรือว่า We booked a table for two. We booked a table for two. เราจองโต๊ะสำหรับ 2 คนไว้แล้วนะครับ We booked the table for two. ต่อมาคือคำว่า mixed mixed แปลว่าผสมนะครับ เช่น I mixed the flour and sugar. I mixed the flour and sugar. ฉันผสมแป้งกับน้ำตาลเข้าด้วยกันนะครับ I mixed the flour and sugar. แป้งเนี่ยอ่านว่า flour นะครับ flour แล้วก็น้ำตาลคือ sugar sugar เน้นพยางค์แรกนะครับ sugar ไม่ใช่ sugar นะครับ flour and sugar คำต่อมาคือคำว่า promised promised เน้นพยางค์แรกนะครับ promised promised แปลว่าสัญญานะครับ เช่น He promised to help me อ่านช้าๆนะครับ จะเป็น He promised to help me อ่านปกติเป็น He promised to help me เพราะว่าเสียงเถอะกับ to เนี่ยมันกลืนกันนะครับ He promised to help me เขาสัญญาไว้แล้วว่าจะช่วยฉันนะครับ He promised to help me ต่อมาครับ noticed ไม่ใช่ not I นะครับ noticed noticed พยางค์แรกนะครับ noticed แปลว่าสังเกตเห็นนะครับ เช่น I noticed you got a haircut. I noticed you got a haircut. ฉันเห็นนะว่าเธอตัดผมมาใหม่นะครับ อันนี้เป็น skill ที่ผู้ชายไม่มีนะครับ มักจะไม่เคยทักเลยว่าคนอื่นตัดผมมาใหม่เพราะว่าแยกไม่ออกนะครับ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะมี skill นี้นะครับ สามารถบอกได้ว่า เฮ้ย คนนี้ทำผมตัดทรงใหม่มานะครับ เซ็ตผมแบบใหม่มาดูออกทันที แต่ว่าผู้ชายแบบผมนี่ดูไม่ออกนะครับ I noticed you got a haircut. I noticed you got a haircut. ต่อมาครับ practiced ฝึกฝนนะครับ เน้นพยางค์แรกนะครับ practiced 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 เช่น I practiced speaking English with John. I practiced speaking English with John. ฉันฝึกพูดภาษาอังกฤษกับจอห์นนะครับ I practiced speaking English with John.
ต่อมาครับกลุ่มนี้จะออกเป็นเสียงดึนะครับ played played ไม่ใช่ play it นะครับ played played แปลว่าเล่นหรือแปลว่ารับบทบาทนะครับ เช่น She played the guitar for us. She played the guitar for us. คำนี้นะครับ อ่านว่า guitar guitar ไม่ใช่กีตาร์นะครับ guitar. She played the guitar for us. เธอเล่นกีตาร์ให้พวกเราฟังนะครับ She played the guitar for us. อีกความหมายหนึ่งก็คือรับบทบาทนะครับ He played the bad guy in the movie. He played the bad guy in the movie. เขารับบทเป็นตัวร้ายในหนังเรื่องนั้นนะครับ ต่อมาครับ stayed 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 แปลว่าอยู่หรือแปลว่าพักอาศัยนะครับ เช่น I stayed home all day last weekend. I stayed home all day last weekend. ฉันอยู่บ้านทั้งวันนะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา I stayed home all day last weekend. อีกความหมายหนึ่งก็คือพักอาศัยนะครับ เช่น We stayed with my sister in Canada. We stayed with my sister in Canada. เราไปพักอยู่กับพี่สาวที่แคนาดานั่นเองนะครับ We stayed with my sister in Canada. ต่อมาครับคำว่า called called แปลว่าโทรหาหรือแปลว่าเรียกนะครับ เช่น She called me last night. She called me last night. เวลาพูดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันออกเสียงยาก เขาก็เลยมักจะออกเสียงเป็น call ธรรมดานะครับ She called me last night ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ แปลว่าเธอโทรหาฉันเมื่อคืนนี้นะครับ She called me last night. อีกความหมายหนึ่งคือเรียกนะครับ เรียกชื่อนะครับ ตะโกนเรียกก็คือ They called my name at the airport. They called my name at the airport. เขาประกาศเรียกชื่อฉันที่สนามบินนะครับ They called my name at the airport. ต่อมาครับคำว่า cleaned clean คือทำความสะอาดนะครับ cleaned เช่น I just cleaned the bathroom. I just cleaned the bathroom. ฉันเพิ่งล้างห้องน้ำเสร็จนะครับ I just cleaned the bathroom. ต่อมาครับคำว่าเปิดคือ opened ไม่ใช่ opened นะครับ opened opened เช่น She opened the present immediately. She opened the present immediately. เธอแกะของขวัญทันทีเลยนะครับ She opened the present immediately เหมือนกันนะครับ ed ติดกับ the ก็จะถูกกลืนเสียงนะครับ She opened the present immediately. ต่อมาครับคำว่าฟังคือ listened listened ฟังนะครับ เช่น You haven't listened to a word I said. You haven't listened to a word I said. คุณไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยสักคำเดียว อันนี้เป็นคำบ่นนะครับ You haven't listened to a word I said. อันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ listen กับ to เนี่ย the กับ to เนี่ย มันกลืนกันนะครับ You haven't listened to a word I said. You haven't listened to a word I said นะครับ ต่อมา loved ความรักนะครับ loved loved เช่น I loved her but we didn't click.
I loved her but we didn't click. ฉันรักเธอนะ แต่ว่าเราเนี่ยเข้ากันไม่ได้นะครับ I loved her but we didn't click. ต่อมาครับคำว่า lived ไม่ใช่ life นะครับ อ่านว่า lived นะครับ lived แปลว่าอาศัยอยู่หรือแปลว่ามีชีวิตอยู่นะครับ lived เช่น I lived in that condo for 2 years. I lived in that condo for 2 years. ฉันอยู่ที่คอนโดนั้นเนี่ยมา 2 ปีนะครับ I lived in that condo for 2 years. I lived in that condo for 2 years. อีกความหมายหนึ่งคือมีชีวิตอยู่นะครับ The patient lived for another 2 weeks. The patient lived for another 2 weeks. คนไข้มีชีวิตอยู่ได้อีก 2 สัปดาห์นะครับ The patient คนไข้อ่านว่า patient นะครับ lived for another 2 weeks แบบนี้นะ ต่อมาคำว่า used นะครับ used used แปลว่าใช้หรือแปลว่าของมือสองนะครับ เช่น You used my phone last. Where is it? You used my phone last. Where is it? คุณใช้มือถือฉันเป็นคนสุดท้ายนะ มันอยู่เป็นไหน มันอยู่ที่ไหน มันหายไปไหนนะครับ หามือถือไม่เจอก็มาถามคนที่ใช้ล่าสุดนะครับ You used my phone last. Where is it? อีกความหมายนึงคือของมือสองนะครับ I bought a used car. I bought a used car. ฉันซื้อรถมือสองมานะครับ I bought a used car. I bought a used car. คำต่อมาครับ คำนี้อ่านว่า change chain นะครับ chain แล้วก็จุนะครับ change แล้วก็เติม ed เป็น changed changed แปลว่าเปลี่ยนนะครับ เช่น I just changed my password. I just changed my password. ฉันเพิ่งเปลี่ยนรหัสผ่านไปนะครับ I just changed my password. ต่อมาครับคำว่า moved moved แปลว่าย้ายหรือแปลว่าขยับตัวนะครับ moved เช่น We just moved to a new house. We just moved to a new house. เราเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่นะครับ We just moved to a new house. อีกความหมายหนึ่งคือขยับนะครับ He hasn't moved from the sofa all day. อันนี้เหมือนผมเลยนะครับ ชอบนั่งดูหนังเพลินๆนะ He hasn't moved from the sofa all day. เขานั่งที่โซฟาทั้งวันไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ He hasn't moved from the sofa all day. He hasn't moved from the sofa all day. ต่อมาครับคำว่าเรียนรู้นะครับ learned learned เช่น I learned from my mistakes. I learned from my mistakes. ฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ I learned from my mistakes. ต่อมาครับคำว่า turned turned แปลว่าเลี้ยวนะครับ หรือแปลว่าเปิดปิดก็ได้นะครับ เช่น I turn left at the intersection. I turn left at the intersection. ฉันเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกนะครับ I turn left at the intersection. อีกความหมายหนึ่งคือเปิดปิดนะครับ I turned off the light and went to bed.
I turned off the light and went to bed. ฉันปิดไฟแล้วก็เข้านอนนะครับ I turned off the light and went to bed. ต่อมาครับคำว่า happened happened เน้นพยางค์แรกนะครับ happened แปลว่าเกิดขึ้นนะครับคำที่เจอบ่อยๆก็คือ what happened เกิดอะไรขึ้นนะครับ what happened what happened เกิดอะไรขึ้น what happened what happened ต่อมาคำว่า remembered เน้นพยางค์ที่2นะครับ remembered remembered แปลว่าจำได้นะครับ เช่น I just remembered where I put my keys มีใครเป็นคนขี้ลืมไหมครับ I just remembered where I put my keys ฉันเพิ่งนึกออกนะครับว่าวางกุญแจไว้ที่ไหนนะ I just remembered where I put my keys ต่อมาคือคำว่า answered นะครับ answered answered แปลว่าตอบหรือแปลว่ารับสายนะครับ เช่น She answered the questions correctly. She answered the questions correctly. แปลว่าเธอตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะครับ She answered the questions correctly. ต่อมาครับ Nobody answered the phone. Nobody answered the phone. ไม่มีใครรับโทรศัพท์เลยนะครับ Nobody answered the phone. Nobody answered the phone. ต่อมาคำว่า showed นะครับ อ่านว่า showed นะครับ showed showed แปลว่าแสดงหรือว่าทำให้ดูนะครับ เช่น He showed interest in buying the house. He showed interest in buying the house. เขาแสดงความสนใจที่จะซื้อบ้านหลังนั้นนะครับ He showed interest มีการเชื่อมเสียงนะครับ D กับ I. He showed interest in buying the house. อีกความหมายหนึ่งคือทำให้ดูนะครับ He showed me how to install the app. He showed me how to install the app. เขาทำให้ดูว่าติดตั้งแอปยังไงนะครับ He showed me how to install the app. ต่อมาครับคำว่า followed อ่านว่า followed นะครับ followed แปลว่าติดตามนะครับ followed เช่น I just followed you on TikTok. I just followed you on TikTok. ฉันเพิ่งกดติดตามคุณใน TikTok นะครับ I just followed you on TikTok. I just followed you on TikTok. คำต่อมาครับคำว่า tried ไม่ใช่ sign นะครับ ผมพยายามเขียนไม่ให้เป็น sign นะ tried tried แปลว่าพยายามหรือแปลว่าลองนะครับ เช่น He tried to call you many times. He tried to call you many times. เขาพยายามโทรหาคุณตั้งหลายรอบแล้วนะครับ He tried to call you many times. อีกความหมายหนึ่งคือลองนะครับ She tried on five dresses. She tried on five dresses. เธอลองสวมชุดเดรสไปตั้ง 5 ชุดนะครับ She tried on five dresses. ต่อมาครับ cried ร้องไห้นะครับ cried cried เช่น She cried when she watched movie. She cried when she watched the movie. เธอร้องไห้ตอนที่ดูหนังเรื่องนั้นนะครับ She cried when she watched the movie. She cried when she watched the movie. ต่อมาครับ enjoyed enjoy สระโอยนะครับ enjoyed แปลว่าสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ enjoyed เช่น We enjoyed the party.
We enjoy the party. เราสนุกสนานเพลิดเพลินกับงานเลี้ยงนะครับ We enjoy the party. ต่อมาครับ shared ไม่ใช่ shared นะครับ ผมพยายามเขียนว่า share แล้วก็ d นะครับ shared shared นะครับ shared แบ่งปันหรือว่าแชร์ออกไปนะครับ shared เช่น I shared it on Facebook. I shared it on Facebook. ฉันแชร์ลง Facebook แล้วนะครับ I shared it on Facebook. อีกความหมายหนึ่งคือแบ่งปันกันนะครับ We shared a pizza for lunch. We shared a pizza for lunch. เราแบ่งพิซซ่ากินกันตอนเที่ยงนะครับ We shared a pizza for lunch. มาถึงคำสุดท้ายคำที่ 46 ของคลิปนี้นะครับ คือคำว่า saved saved มี 3 ความหมายนะครับ แปลว่าบันทึกหรือแปลว่า save file นะครับ อีกความหมายหนึ่งคือเก็บเงินนะครับ เก็บออมเงินหรือแปลว่าช่วยชีวิตนะครับ ตัวอย่างเช่น I saved the file. I saved the file คำนี้อ่านว่า file นะครับ file file นะครับ I saved the file ฉันกด save file แล้วนะ I saved the file อีกความหมายหนึ่งคือเก็บเงินนะครับ She saved money to buy an iPad. She saved money to buy an iPad. เธอเก็บเงินเพื่อซื้อ iPad เครื่องใหม่นะครับ She saved money to buy an iPad. She saved money to buy an iPad. แล้วก็อีกความหมายหนึ่งคือช่วยชีวิตนะครับ The firefighter saved me from the fire. The firefighter saved me from the fire. คำว่า firefighter ก็คือนักดับเพลิงนะครับ firefighter ก็คือคนที่สู้กับไฟนะครับ saved me ช่วยชีวิตของผมนะครับ ช่วยชีวิตของฉัน from the fire ออกมาจากไฟไหม้นั่นเองนะครับ The firefighter saved me from the fire. แบบฝึกหัดท้ายบทครับ ลองฟังนะครับว่าเขาพูดว่าอะไร
What happened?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 
อีกรอบนะครับ
What happened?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 
เป็นเสียงอึนะครับ เขาพูดว่าอะไรครับ ใครฟังออกพิมพ์ตอบในคอมเมนต์พร้อมความหมายนะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อ support ให้เราช่องของเราเนี่ยมีทุนที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ และขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาทางบัญชีด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับจำไว้นะครับกริยาเติม ed มีแค่ 2 กลุ่มนะครับ ออกเสียง it นะครับกับกลุ่มนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้ออกเสียงอึนะครับ อยากพูดเก่ง อยากพูดมั่นใจต้องฝึกพูดบ่อยๆนะครับ โอเค ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ